พอจากนี้แล้วก็ทำให้ระลึกถึงพ่อแม่ครูอาจารย์มั่นนะ เพราะเป็นวาระสุดท้ายเข้าด้ายเข้าเข็ม ครูบาอาจารย์ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ท่านคือท่านนอนอยู่ตะแคงข้างขวา แต่พระท่านเห็นว่าท่านจะเหน็ดเหนื่อยเลยจะไปดึงหมอนนี่ออก เอียงเอียงสักหน่อยท่านขยับขยับจะเอาคืนตามเดิมในวาระสุดท้ายจะเข้าด้ายเข้าเข็ม ท่านขยับขยับพระกันเลยหนุน ท่านเหนื่อยมาก เอาหนุนหมอนเข้าไปเอียง ไม่ไม่โกงตามที่ท่านตั้งไว้เดิมนะพอหนุนหมอนก็มาพอเอียงเอียงนิดหน่อยดูท่านจะหมดกำลัง พระก็เลยหยุด พระก็มีแต่ครูบาอาจารย์ทั้งนั้นแหละ ทีนี้เราเราก็เป็นพระผู้น้อยในระยะนั้นนะ ท่านเป็นผู้ครูบาอาจารย์หลายผู้ใหญ่ท่านนั่งอยู่ในวงวงวงใน เราอยู่วงนอกเอาคอสอดเข้าไปเนี่ยสอดดูตลอดเพราะวาระนี้เป็นวาระเข้าด้ายเข้าเข็มที่สุดแห่งชีวิตของท่านจะมีในขณะนี้ อาจขณะใดก็ได้ ในนาทีใดก็ได้ไม่พูดชั่วโมงแหละว่า เราก็จ่อเข้าไปเลย <coughs> นี่เวลาท่านจะมรณภาพ ก็เข้ากันได้กับ ที่ท่านเล่นก่อนกลางคืนนะ แต่พูดอันนี้เรายังโมโหให้ครูบาอาจารย์อยู่เรื่อยๆทุกวันนี้ยังโมโหให้ครูบาอาจารย์บางองค์ ที่เราปักใจโมโหว่างั้นเถอะ เพราะเราอยู่ในมุ้งกับหลวงปู่มั่นตลอดเวลานี่ พระเณรทั้งหลายท่านก็ไม่ได้ทะลึ่งท่านเคารพ แล้วดูท่านกับเราสนิทขนาดขนาดกันขนาดไหนพระองค์ไหนจะไปอาจเอื้อมล่ะ ก็มีแต่เรากับท่านอยู่ด้วยกัน หนักเท่าไหร่มีแต่เราเท่านั้นอยู่กับท่าน ถ่ายหนักก็ตามถ่ายเบาก็ตามเราจะไม่ให้ใครไปเกี่ยวข้องเลย เพราะความรักความเทิดทูนความเคารพเลื่อมใสสุดหัวใจทุกอย่าง เราจัดการหน้าที่อันนี้แต่ผู้เดียว ไม่ให้ใครรู้เห็นถ่ายเบาปั๊บเราก็ป๋องมาแล้วเตรียมไว้เรียบร้อยถ่ายปั๊บเราเป็นผู้จับอวัยวะท่านทุกสัดทุกส่วนไม่ให้ใครมาเห็นเลย เป็นผู้รักษาท่านด้วยความเคารพเทิดทูนสุดหัวใจ เวลาท่านถ่ายเบาก็ เราก็เอากระป๋องปั๊บเข้ามาจับจัดการเองเรียบร้อยพอจะยื่นออกไปผ้าพึบเลยละ ที่ถ่ายหนักก็เหมือนกัน ถ่ายหนักแล้วแต่ก่อนไม่ไม่ไม่ ไม่มีถุงพลาสติกนะ เราเอามือนี่กอบเลยให้ท่านถ่ายใส่มือแล้วเสร็จแล้วก็ใส่กระโถน เสร็จแล้วใส่กระโถนเสร็จเรียบร้อยแล้วเราทำความสะอาดหมดไม่ให้ใครเห็นเลยนะ เรารักเราเทิดทูนเคารพเลื่อมใสสุดหัวใจใครจะมาแตะไม่ได้สำหรับ หลวงปู่มั่นเรานี่เพราะฉะนั้นพาท่านก็ทราบนิสัยของเราท่านจึงไม่ไปทะลึ่งเลยท่านอยู่ข้างนอกนอกมุ้งพอเรายื่นออกไปนี้พึบพึบเลย นี่จนวาระสุดท้ายเราปฏิบัติท่านเต็มกำลัง จะไม่ให้ใครเห็นอวัยวะส่วนใดของท่านเลยมีเราคนเดียวเท่านั้น ให้เห็นซึ่งเป็นเหมือนกับอวัยวะของเรารักสงวนอวัยวะของตนชั้นใดของท่านยิ่งเลอะเลอะเลยนั่นไปอีกนะ ทีนี้มาวาระสุดท้ายนะ พอ กลางคืนท่านเร่งทั้งคืน ไอ้เราที่อยู่ในมุ้งกับท่าน รับเหตุการณ์ทั้งหนักทั้งเบาทุกแง่ทุกมุมแต่ผู้เดียว ครูบาอาจารย์ทั้งหลายท่านก็อยู่ข้างนอก เราเป็นผู้รับเหตุการณ์จากท่านที่สับที่เขกอยู่ตลอดเวลา พอได้เหตุการณ์ออกมาแล้วก็ออกไป <coughs> หาครูบาอาจารย์ทั้งหลายเวลานี้ท่านสั่งอย่างนั้นอย่างนั้นนั้นเราจะปฏิบัติยังไงยังไงแต่ครูบาอาจารย์ตรงนี้ว่าอย่างนี้อาจารย์ตรงนั้นว่าเราโมโหนะ จนกระทั่งทุกวันนี้มันยังโมโหให้ครูบาอาจารย์บางองค์อยู่นะมันเป็นในจิตก็บอกเป็นในจิต ทำไมมันถึงโง่ขนาดนั้นนะครูบาอาจารย์ทั้งหลายเหล่านี้นะมันอยากพูดอย่างนั้นนะเข้าใจไหม คนหนึ่งหมุนตัวเป็นเกลียวด้วยเจตนาเทิดทูนท่านสุดหัวใจแล้วคนหนึ่งทำไมมาพูดอย่างนี้อย่างนี้ได้มันเข้ากันได้หรือกับเหตุการณ์ที่เรารับมาสดๆร้อนๆเนี่ยว่านี่เราที่ว่ามันโมโหให้ครูครูบาอาจารย์โมโหได้เรายอมรับนะ นี่พอ แต่มีอันคำหนึ่ง ที่นี่ ที่มีคำหนึ่งก็คือว่า ท่านไม่ได้บอกว่าท่านล้างเอาไว้นะ คือลม ขันของท่านเนี่ย เมื่อควรล้างไว้ก็ล้างได้ เมื่อยังไม่สุดวิสัยพอล้างได้ก็ล้าง ถ้าสุดวิสัยแม้แต่พระพุทธเจ้าก็นิพพานว่างั้นเถอะ แต่นี่ท่านอยู่ในฐานะที่พอล้างได้เป็นแต่เพียงเร่งพระ ให้เอาไป สกลในคืนวันนี้อย่ารออย่ารอนะ ท่านบอกเพียงเท่านั้น ท่านไม่ได้แยบออกมา ไอ้แยบที่คำที่ถ้าท่านแยบออกมานี่ว่านี่ผมล้างไว้นะเท่านั้นล่ะกลางคืนนั้นจะแตกเลยนะเราจะเอาไปกลางคืนเลยนะ แต่นี่ท่านไม่ได้บอกว่านี่ผมล้างเอาไว้นะ ถึงต้องรอทนทุกข์ทรมานจากครูบาอาจารย์ทางทั้งหลายที่เฉื่อยชาอยากจะพูดอย่างนี้แหละเรา เราถึงจะเป็นพระผู้น้อยก็ตามโง่หรือฉลาดท่านทั้งหลายก็ดูเองรู้เองเข้าใจไหม นี่แหละที่มันโมโหให้ครูบาอาจารย์ทั้งหลายมันยังไม่ลืมจนกระทั่งทุกวันนี่นะ นี่พอเร่งแล้วก็ <coughs> นั่งเอาหันหน้าไปสกล อย่าให้นอนคืนเวลานอนนะ ธาตุขันธ์นี่มันไม่มีประมาณ ถึงการเวลาความตาย จะเข้าถึงกันเมื่อไหร่ บรรจบกันเมื่อไหร่ตายได้ เหมือนนักมวยที่ <coughs> ขึ้นเวที <coughs> เป็นนักมวยแชมเปี้ยนขึ้นต่อยกันบนเวทีเกรียงไกรสุดยอดเลย แต่เวลานักมวยนี้นอนหลับก็คอกเอาให้เด็กเอาค้อนไปตีหัวนักมวยตายได้เข้าใจไหม เพราะไม่มีท่าต่อสู้ อันนี้เวลาท่านหลับพับนั่นล่ะเรียกว่าแชมเปี้ยนธรรม ท่านหลับขนาดนั้นความตายมันเข้าถึงปั๊บเวลานั้นแก้ไม่ทัน ตายได้เพราะงั้นท่านถึงห้าม ห้ามไม่ให้นอน ไม่ให้นอน หรือท่านนั่งหันหน้าไปภาวนาไปสกลนครนี่เรียกว่าท่านลั่งเอาไว้นะแต่เราไม่รู้ <coughs> ทีนี้มารู้ตอนหลังนะเอายกตัวเองออกเลยที่นี่ เวลาเราเป็นโรคหัวใจหนักๆนี่ โหหนักจนขนาดหมดลมหายใจนะ ทีนี้มันพอรักได้นี่ที่เราจึงระลึกย้อนหลังไปหาท่านที่ท่าน ที่ท่านพูด ที่ท่านไม่พูดก็ตามบอกให้เร่งให้เร่งนะก็ความหมายก็ว่าถ้าท่านแยบออกมาว่านี่ผมล้างเอาไว้นะเท่านั้นนะ กลางคืนวัดบ้านผู้จะแตกทันทีเราจะเอาออกไปเลย แต่นี่ท่านไม่พูดคนนั้นเวลามาเป็นเราเนี่ยเราล้างของเราไว้ สามหนเราไม่ลืมนะ โรคหัวใจเรา ถึงขั้นมันจริงๆหมดลมหายใจนะ แต่เรื่องสติ กับจิตที่รักษากันโดยหลักธรรมชาติไม่ต้องตั้งหน้าตั้งตาเผลอหรือไม่เผลอมันไม่มี มันเป็นหลักธรรมชาติของมันตายตัวนั้น ที่นี่พอถึงขั้นมันมันจะไปจริงๆนี่มันหยุดกึกหมดนะ ลมหายใจก็หมดทุกอย่างก็หมด ความรู้นี่ก็เป็นความรู้ไม่มีไว นี่นะอันนี้พอถึงขั้นอันนี้ดีดพับเดียวไปเลยนะที่นี่เราล้างเอาไว้สิ เรายังไม่ให้ไปบังคับความรู้นี่ให้อยู่ในร่างก่อน นี่มันอยู่ในฐานะร่างได้นะ บังคับไว้นะไม่นานนะสักเดียวลมหายใจก็ค่อยค่อยแผ่วเบาขึ้นมา แผ่วเบาขึ้นมา จนกระทั่งลมหายใจเป็นปกติแล้วก็ปล่อยได้ ถ้าปล่อยในเวลานั้นไปเลยนะนี่เรียกว่าล้างเอาไว้ พอเรามารู้เรื่องของเราที่เราล้างเราไว้เราจึงไปทึกและลึกถึงพ่อแม่ครูอาจารย์เป็นแต่เพียงว่าท่าน ไม่ได้บอกว่าผมล้างเอาไว้นะความจริงท่านล้างเอาไว้นั่นเอง เพราะว่าเป็นเรารู้ นี่เราเราจึงไม่ไม่ลืม ถึงกาลเวลาแล้ว ไปถึงแล้วปั๊บพอฉีดยานอนนอนหลับให้ท่าน แล้วก็ ขึ้นรถไป พอไปถึงนั้นพอดีหกทุ่ม ยาก็หมดฤทธิ์ ท่านก็ฟื้นตื่นนอนขึ้นมา ทีนี้ไม่พูดอะไรนะ ก็เราติดตามอยู่ตลอดเวลานี้ พอตื่นนอนขึ้นมาแล้วท่านมองนั้นมองนี่มอง ดูว่า กุฏิหลังนี้เป็นกุฏิที่ท่านเคยมาพักแล้ววัดสุทธวาส เพราะเขาสร้างถวายท่านโดยเฉพาะเวลาเขานิมนต์ท่านมาพักที่วัดสุทธวาส ที่เวลาสุดท้ายท่านกลับมาก็ท่านจะมามรณภาพที่นี่ ท่านก็มาดูสภาพของเก่าท่านลืมตาขึ้นดูนั้นดูนี่ดูหมด ทิศทาง ไม่พูดนะอืม พอเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่นี่ที่ท่านหายสงสัยแล้วนานนี่นะกระซิบกัน เนี่ยท่านดูทิศทางถึงสถานที่ที่ท่านต้องการแล้วที่นี่ท่านจะไปแล้วนะวะ ก็พูดกันกระซิบนอกๆเฉพาะภายในที่ปฏิบัติต่อท่านนะ ไม่นานนักนะ สักเดียวอาการเปลี่ยนแล้วนะ ค่อยเปลี่ยนค่อยเปลี่ยนเราหมดอะไรทุกอย่างมาถึงสถานที่เหมาะสมที่ท่านต้องการแล้วหายห่วงแล้วที่นี่จะไปความหมายว่างั้น พอจากนั้น มานี่สงบอีกครู่เดียว ลืมตาดูนั่นนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วมาสงบตัว นี่นี่ท่านจะไปแล้วนะ ก็มันติดตามอยู่ขนาดนั้นสักเดียวอาการก็แสดงขึ้นมานี่นี่เห็นไหมดูที่หน้าวะ นี่ท่านหายห่วงแล้วทุกอย่าง มามรณภาพที่สุตวาโดยแท้แล้วนะ สักเดียวก็ต้องก็ทำหน้าที่ หน้าที่จะปรินิพพานนั่นแหละ ดูอาการท่านแล้วยิ่งดูจ้อครูบาอาจารย์อยู่นั่งอยู่วงในเราเป็นผู้น้อยเราอยู่วงนอกแต่สอดคอเข้าไปจ้อดูตลอด แม้ละเอียดมากนะ เวลาท่านจะไปจริงๆละเอียดมากที่สุดเลย เราตานี่ไม่กระพริบเลยแล้ว เพราะเป็นจะเข้าด้ายเข้าเข็มจ้อดู อาการลมหายใจนี่ ที่แรกก็หยาบแสดงอาการว่าจะเริ่มจะไป เริ่มจะไปทีนี้ค่อยแผ่วเบาลงแผ่วเบาดูตลอดนะ จนกระทั่งหายเงียบเลย ไม่รู้ท่านจะกระดิกพลิกแผ่เวลาอะไร ใน ขณะสุดท้ายที่ท่าน จะออกจากร่างนี้ท่านจะแสดงอาการอะไรธรรมดาโลกทั้งหลายต้องแสดงทางทางมารยาทกระดุกกระดิกนิดหนึ่งให้รู้นะ อันนี้ค่อยละเอียดลงละเอียดลงดูยิ่งตามไปลงเงียบเลยนะ หายเงียบ เห็นถ้ามารการก็ <coughs> ผิดสังเกตแล้วที่นี่ เหมือนว่าทอดอะไรแต่อยากว่าท่านสิ้นแล้วล่ะนี่นะวะ ท่านเจ้าคุณอุปัชฌาย์จะเรียกฮะนี่ไม่ใช่ท่านสิ้นแล้วเหรอเลยเอานาฬิกามาดู เป็นตีสองกับยี่สิบสามนาทีความจริงท่านสิ้นเมื่อไหร่ไม่รู้นะนั่น นั่นแหละเลยถือ เวลาหายสงสัยนั้นเป็นเวลาที่ท่าน สิ้น ความจริงไม่มีใครรู้แล้ว นี่แหละท่านมรณภาพ <coughs> พระอรหันต์ตายเป็นอย่างนั้นได้เห็นชัดเจนมากจับไม่ได้นะจับไม่ถูก ตั้งแต่อาการเบื้องต้นที่ท่านจะเริ่มจะลาโลกลาแบบไม่กลับ ลาขันกับลาแบบสลัดทิ้ง เข้าสู่วัฏวนตามเดิม จิตที่หลุดพ้นอยู่แล้วก็จะปล่อย ขันนี้เป็นนิพพานสมบูรณ์ไม่ต้องมีเกี่ยวกับธาตุกับขันธ์อีก นี่แหละตอนละเอียดมากที่สุด เพราะฉะนั้นก็หมดหายสงสัยแล้วก็ดูนาฬิกา ว่าท่านสิ้นเวลาตีสองยี่สามนาทีความจริงสิ้นก่อนนั้นไม่รู้นะเนี่ย นี่แหละท่านผู้ เลิศเลอสุดยอดเวลาตายก็คาดไม่ได้นะ พ่อแม่ครูอาจารย์มั่นมรณภาพนี้คาดไม่ได้เลย เราจ่อตลอดเวลาตาไม่กระพริบมันยังไม่รู้ขณะที่ท่านสิ้นสิ้นเมื่อไหร่ละเอียดขนาดนั้น ลมหายใจแผ่วเบาลงเบาลงเบาลงเงียบไปเลย อวัยวะส่วนใดก็ตามไม่มีกระดุกกระดิกให้จับได้เลยว่าไปขณะนั้นขณะนี้ไม่มี นั่น เห็นได้เห็นหลวงปู่มั่นแล้วนี่อย่างชัดเจน ก็คือท่านเป็น <coughs> สมัยปัจจุบันนี้ก็คือเป็นพระอรหันต์ <coughs> เพชรน้ำหนึ่งในสมัยปัจจุบันโดยแท้ <coughs> จากนั้นมาก็ก็ได้ ก็ไม่มีอะไรละหายสงสัยเพราะเราติดตามเรื่องของท่านนี้ตลอด ไม่ละสายตาเลยละเรื่องของท่านนะ เป็นเรื่องที่อัศจรรย์มาก ท่านผู้สิ้นกิเลส นี่แหละการปฏิบัติธรรม ธรรมทั้งหลายมีอยู่สดๆร้อนๆขอให้พากันตั้งอกตั้งใจประพฤติปฏิบัตินะเราชาวพุทธอย่าเป็นกบเฝ้ากอบัวอยู่เฉยๆไม่เกิดประโยชน์อะไรนะ เป็นกบเฝ้ากอบัวจิตใจเฝ้าร่างกาย อยู่เฉยๆจะสร้างคุณงามความดีอะไรมีแต่ความเพลิดเพลินเหยียบย่ำทำลายเพลินกับสิ่งนั้นเพลินกับสิ่งนี้สุดท้ายตายทิ้งเปล่าๆไม่เกิดประโยชน์อะไรอย่าให้เป็นอย่างนั้นนะ เราเป็นลูกชาวพุทธ ให้ปฏิบัติตามครูครูคือครูชั้นเอก ในสามโลกธาตุไม่มีใครเสมอครูคือศาสดาองค์เอกนะ สอนอย่างแม่นยำไม่มีผิดมีพลาดบาปมีมีจริงๆบุญมีมีจริงๆสอนด้วยความรู้แจ้งทุกอย่าง อืมเมืองเปรตเมืองผีมีมีจริงๆเห็นแล้วชัดเจนประจักษ์ตัวโลกวิทูรู้แจ้งทั้งโลกนอกโลกในตลอดทั่วถึง อืมนรกมีจริง สวรรค์มีจริงพรหมโลกเปรตผีประเภทต่างๆมีจริง นิพพานมีจริงเป็นองค์ศาสดาที่ทรงรู้ทรงเห็นประจักษ์พระทัยแล้ว มาสอนโลกด้วยสวากขาตธรรม ตรัสไว้ชอบแล้วทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีผิดพลาดขอให้ ดำเนินตามทางของศาสดาในฐานะที่เราเป็นคนตาบอดหูหนวก ใจมืดใจบอด ให้ฟังเสียงท่านผู้หูแจ้งตาสว่าง นำไปประพฤติปฏิบัติอย่าลืมเนื้อลืมตัวลืมสมบัติเงินทองเข้าของ อย่าลืมชั้นลืมภูมิความรู้วิชาหนาแน่นอย่างนั้นเสกกันไปอย่างนั้นแล้ว เอาแต่บาป ก็ดีบุญก็ดีแค่นี้อยู่ที่ใจใหญ่กว่าอะไรทั้งหมด อันนี้แหละเป็นธรรมชาติที่มีอำนาจที่จะผลิตเราให้เป็นคนดีคนชั่วได้ จากผลกรรมของเรา เพราะฉะนั้นให้พากันคัดเลือกในกรรมที่ไม่ดีอย่าทำ ทำเมื่อไรเป็นภัยต่อเราเมื่อนั้นทำมากทำน้อยเป็นภัยมากน้อย สร้างความดีสร้างมากเท่าไรก็เป็นคุณต่อเรามากมายสุดท้ายพ้นได้ตามศาสดาทันนั่น พากันจดจำเอานะ ไม่มีคำสอนใดในสามโลกธาตุนี้จะถูกต้องแม่นยำยิ่งกว่าคำสอนของศาสดา เพราะเป็นผู้รู้แจ้งเห็นจริงทรงไว้แล้วซึ่งโลกวิทู รู้แจ้งโลกนอกโลกในโลกมนุษย์เมืองคนเมืองผีเมืองเปรต เมืองไหนก็ตามจนกระทั่งถึงพรหมโลกนิพพานรู้แจ้งหมดแล้วนำสิ่งที่รู้แจ้งเห็นจริง เต็มพระทัยแล้วมาสอนโลกจะผิดไปที่ตรงไหน นอกจากคนตาบอดหูหนวกอย่างเรานี่มันลูบมันคลำมันเหยียบย่ำ หัวพระพุทธเจ้าไปว่าบาปมีมันบอกว่าไม่มีบุญมีบอกว่าไม่มีนรกมีมันบอกว่าไม่มีลบล้างหมดด้วยการทำความชั่วช้าเหยียบหัวตัวเองไปในขณะเดียวกันแทนที่จะเหยียบหัวพระพุทธเจ้ามันกลับมาเหยียบหัวตัวเองจมก็คือเราเอง อย่า อย่าพากันฝ่าฝืนคำสอนของเจ้านะไม่มีคำสอนใดในโลกนี้จะถูกต้องแม่นยำยิ่งกว่าคำสอนของศาสดาเรียกว่าสวากขาตธรรมตรัสไว้ชอบแล้ว ไม่มีอะไรที่จะมาเพิ่มเติมส่งเสริมอะไรอีกตัดออกอีกไม่มี จึงเรียกว่าสวากขาตธรรมตรัสไว้ชอบหมดในธรรมทุกขั้นทุกภูมิ ตั้งแต่มนุษย์มนาสัตว์เปรตผีประเภทต่างๆลงนรกอเวจีถึงพรหมโลกนิพพานสอนไว้หมดโดยถูกต้องโดยความรู้แจ้งเห็นจริงในพระทัยหายสงสัย นำธรรมที่หายสงสัยมาสอนโลกโลกอย่าสงสัยอย่าอวดเก่งยิ่งกว่าศาสดาจะจมกันนะ ทำให้ดีทุกคนทุกคนนะ เราเกิดมาในโลกนี้เราเหมาะสมแล้วได้พบองค์ศาสดาไม่พบก็แบบแปลนแผนผังคือคัมภีร์บอกไว้แล้วนี่คือองค์แทนศาสดา ให้ฟังเสียงอันนี้แล้วปฏิบัติตาม จะเป็นสิริมงคลแก่เราตลอดไปจนกระทั่งวาระสุดท้ายตายไปด้วยความเป็นมงคลนะ อย่าให้มันตายไปด้วยความล่มจมด้วยความทะนงตนว่ารู้ว่าฉลาดเป็น นักปราชญ์ราชกวี มีเงินทองเข้าของกองเท่าภูเขาช่วยไม่ได้นะความรู้วิชาหนาแน่นจะสูงต่ำขนาดไหนช่วยไม่ได้นะบุญกับบาปเป็นเจ้าอำนาจอันใหญ่หลวงอยู่ที่หัวใจให้ระวังตัวนี้ตัวนี้ตัวอำนาจใหญ่ เราก็เคยพูดกับลูกศิษย์ลูกหา <laughs> เราเวลาพูดตลกก็พูดนะเออแต่ว่านี่เป็นอะไรนี่เป็นผู้พิพากษานั่นอยู่ข้างหลังรู้ไหม ผู้พิพากษาอยู่ข้างหลังนี่เป็นข้าหลวงนั่นข้าหลวงใหญ่อยู่ข้างหลังรู้ไหมล่ะว่าข้าหลวงใหญ่ก็ก็คือแม่บ้านเข้าใจไหมมันหยิกทีเดียวหลงทิศไปนะว่าแล้ว นั่นแหละหมายคือว่า บาปบุญอยู่ที่หลัง ความคิดความอ่านของเราให้เป็นไปตามคำสัตย์คำจริงที่ทำสอนไว้ซึ่งมีอำนาจมากให้ฟังกันนั้นให้ดีความหมายว่างั้นนะ เนี่ยวันนี้ว่าจะไม่ได้เทศน์ตกลงเลยเทศใหญ่แล้วนะ วันนี้เป็นการเทศน์นี่ก็จะออกทั่วประเทศไทยแล้ว <coughs> ตั้งแต่คืนมาถึงเทศแล้วเมื่อคืนวานนี้ก็ ก็เออใช่ก็เริ่มแล้วเมื่อคืนนี้เอาหนัก ธรรมะเหล่านี้เราจะออกกระจายทั่วประเทศไทย <coughs> ทั่วทั่วประเทศไทยนอกจากนั้นทางอินเทอร์เน็ตออกทั่วโลก ธรรมะของเราที่เทศนี้เราเทศไม่ได้เทศด้วยความสงสัยเปิดจ้าขึ้นจากหัวใจที่ประพฤติปฏิบัติเห็นเต็ม <coughs> ตามความจริงในธรรมของพระพุทธเจ้าทุกสัตว์ทุกส่วน เราหายสงสัยในศาสนาพุทธว่าบาปบุญนรกสวรรค์พรหมโลกมอบลาบเลย ไม่มีใครเก่งยิ่งกว่าศาสดาเอาให้รู้ตามสิ ถ้ารู้ตามแล้วใครจะค้านศาสดาได้ลงคอเมื่อค้านตนไปแล้วแล้วค้านพระเจ้าได้ยังไง มันยอมเอง เพราะท่านสอนไว้ตามหลักความจริงเราไปรู้ตามหลักความจริงซึ่งเป็นเหมือนเดียวกันแล้วจะค้านกันได้ยังไง เราค้านเราไม่ได้จะค้านพระเจ้าผู้ทรงรู้ทรงเห็นไปก่อนสอนไปก่อนได้ยังไงยอมรับกราบเอาเป็นก็เป็นตายก็ตายเรื่องความเป็นความตายมันตายด้วยกันเป็นด้วยกันนะบาปบุญยังเหนือความเป็นความตายยังจะพาเราไปสูงไปต่ำอย่างนะให้ระวังบาประวังบุญให้ดี ให้พยายามแก้ไขดัดแปลงส่วนที่เป็นบาปเป็นกรรมเป็นมุลทินต่อตัวเองและส่วนรวมให้รีบแก้ไข อันใดที่เป็นคุณเป็นประโยชน์แก่ตนให้ส่งเสริมต่างคนต่างเสริมสมชื่อว่าเราเป็นลูกชาวพุทธของศาสดาองค์เอกที่ฉลาดแหลมคมไม่มีใครเกินพระพุทธเจ้าเราเป็นลูกศิษย์ตถาคตอย่างโง่เกินตัว มันจะจมกันไปหมดแล้วนะเอาละพอตอนนี้ละ ที่เรียกว่าจะไม่เทศมันเลยไปใหญ่แล้ว <laughs> ว่านี่ไปใหญ่แล้ว